แถะหมู mine, so so ่ซอยเฮาได้บ่เว้าออกมาเลยหมอมีหยังเนาะเฮายินดีสิซอยบ่มีอีหยังหลายดอกเพียงแค่ตัวออกปากมาว่าต่อออยมาสร้างเว้าคือเด็กน้อยมีหยังให้ซอยก็บอกมาเด้อตีมูเอ้ยมู่เรื่องีอยู่นอยเดียวคือว่า เอากะฟ้าบอกมาเขาสิได้หาทั้งช่วยเสียทีก็คือเขามักน้องสาวเพื่อนที่ปลายเดือนแต่กามีจิรีมาลอยกินปลาเขาดีเรื่องแบบนี้ก็กลัวใครทุห่หัวมันเพื่อนเอ๋ยอย่าว่ามาแนวนั้นเพื่อนเอ๋ยอย่าว่ามาแนวนัน้นมีความสำคัญกับเขาหลายเดหูเขาเกิดมาบอกเลยเ้าสู้ตัวกับหูแก่ใจขันฮักไผ่ เทใจบอกให้แม่แปะพิมพ์ท้งใหม่กระจังมเฮาบังทับเขาบ่าได้จนใจแล้วล่ะมู้ยอาทำเฉยเมื่ออยากได้น้องเคยเป็นคนรูปลอบออยากได้ดอกหมอน้องเคยรูปลอมันสีมางามาั้มเฮาเฮ้ยมาทานนี่แม่มาเคีดกันแค่แค่ก็มากน้องสาวบอกเกีตกันให้จีบได้จีบเอาเรื่องฟ้องน้องสาวกับโัวเฮาบอกเกี่ยวกันเจอจิซอยเฮาจักหน่อย เชสซอยเฮาจักหน่อยให้ไปลอยลอยบอกน้องโตแน่บอก่ปเฮาหักปายตทเทเทแทตายแน่บ่สมบัติถ้ารมหมอนี้เข่าทาช่วยจะเอานาเฮาที่นาเพื่อนจะให้ตัวเราช่วยอะไรเราเพื่อนช่วยหนีลงเงื่อนยังหวงนหอา ทำเฉยมืออยากได้น <ousse> <c standen> ้องเคยเป็นคนรูหล่อบออยากได้ดอกหมอน้องเธยรูหล่อมันสิมางาเฮาเฮ้ยมา่านี่แม่มากีดกันแค่แค่กอมากน้องสาวบอกกีกันให้จีได้จีเอาหรือคองน้องสาวกระโถเฮาบอกเดียวคันเชียวส่ซอยเฮาจักหน่อยคันเชียวส่ซอยเฮาจักหน่อยให้ไปลอยลอยบอกน้องโตแน่บอกว่าเฮาฮักหลายแท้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 ตายแน่บ่สมบะคารมหมอน จะรุณาเฮาที่นาเบื่อจะให้ตัวเราช่วยอะไรเราเพื่อนช่วยหนีลงเหื่อนอย่าหว่งงหวงนอกอย่าห่วงน้อ